อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหไม่เข้มปึ๊ดเลย
เอายัง
เอาแล้วครับ
เอา
มาครับพี่น้องครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำเมนูหนึ่งเมนูซึ่งพวกเราจะช่วยกันทำโดยที่ผมก็บอกได้เลยว่าผมไม่มีความรู้ในการที่ทำอาหารเลยแต่ว่ามีคนที่มีความรู้เรามีหน้าที่ผัดอย่างเดียวครับ
เอา
อันดับแรกครับ ใส่น้ำมันลงไปฮะ
อย่าให้น้ำมันกระเด็นโดนขากูก็พอ
น้ำมันด้วยเหรอ
ใส่น้ำมันลงไปเลยฮะพี่ๆครับ จากนั้นเราต้องทำไงต่อครับอาจารย์วันนี้เราจะผัด
หมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่านะครับเป็นเมนูที่ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลนะ
ผัดเผ็ดหมูป่า
หมูทะเล
ครับ
เฮ็ดอย่างกระสู้
น้ำเปล่าต้องเข้านะโฆษณานะน้ำเปล่านะ
น้ำเปล่าต้องเข้านะ
เอาน้ำก่อนแล้วเนี่ย
น้ำเปล่าใช้ดีนะต้องเข้านะน้ำเปล่านะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะหั่นเครื่องเคียงรอไปก่อนนะครับ
เฮ็ดอย่างกระสู้
เดี๋ยวพอน้ำมันเราต้องร้อนมากไหมอาจารย์หรือว่า
ใส่เลย
ใส่ได้เลยเหรอ
ใส่ไปเลย
อันดับแรกเราต้องใส่อะไรก่อน
พริกแกงก่อน
พริกแกง พอไหม
พอแล้ว
ไหนประมาณไหนยกขึ้นมาดูเลย
นี่ฮะพี่น้องครับ เป็นพริกแกงนะครับ
รอยกให้ไฟขึ้นแป๊บนึงอาจารย์ อ๋อมันบังช่องลมอยู่
ใช่บอกว่ามันต้องล้มผมแล้ว
เป็นการทำแบบมืออาชีพครับ
นั่นแหละอะไรงั้นน่ะ
เรียลไทม์
ไป
อย่างนี้เราต้องเอาสุกประมาณไหนอาจารย์
สุกนอกดิบใน
มานั่นแหละ
ใส่หมูลงไป
ทิ้งไว้สักพัก
เนี่ยพี่นี่พริกแกงที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่นี่พริกแกง
ตลาด
ผัดเป็ดอันนี้
แกงตลาด
พี่แกง
ผัดเป็ดไอ้ภาคกลาง
ส้มหม้อเต็มแล้ว
อ๋อ
ต่อไปใส่อะไรครับอาจารย์
ใส่อะไรใส่หมูใส่หมู
ใส่หมู
ใส่หมู
หมูลงไปหมูลงไป
ยังไม่หั่นเหรอ
ยัง
ด้วยเอาแล้ว
เฉือนนิ้วโป้งสักทีเลยอ่ะ
ผมไม่หั่นเตรียมไว้แล้ว
เอาพี่แกงจะไหม้อ่ะเจ้า
ฮะ เอ
แกงเมา
นาย
า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเพิ่มไอ้นี่ได้ความเร็วของคลิปเอาใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่แม่ แล้วก็หั่น
อ๋อเขาหั่นไปแล้ว
นี่ฟาดไปเลยแล้วให้กระเด็นแล้วร้องโอ๊ย
นี
นั่นแหละ
่
นั่นแหละทำโรยๆหน่อยโรยๆโรยๆข้างบนหน่อย
เอ้
โอ้ยตัดเอ้ย
ย
<laughs> เราไม่ได้มาทำกันเล่นๆนะ
ไป
ไม่เล่นไม่ทำเล่นหรอก
นี่ทำกินนะข้าวเช้านะข้าวเช้านะเนี่ย
ข้าวเช้าของพวกเรา
ใส่หมดเลย
นี่ก็มีความสามารถ ในการผัดในการไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะ
มีแต่ความสามารถในการผัดนี่แหละ ปรุงไม่เป็น
นอกจากจะใช้ตะหลิวนี่
ไม่ต้องใส่เหล้าไหมเนี่ย
เฮ้ยเยดโด เฮ้ยเยดโดไอสัตว์หกบทไม่ได้แดกอีกประเด็น
<laughs> หลังจากนี้นะครับ เราก็รอให้หมูสุกใช่ไหมอาจารย์
หมูชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยชิ้นหนึ่งไง
อะ
นู่นในถุงมีอีก
อื ม เทไป
เฮ้ยมันใหญ่วะ
เฮ้ย
เอาใส่หมดเลยเหรอ
ใส่ไปดิหั่นก่อนดิ
หั่นที่หั่นใหญ่ก็หั่นที่จาน
หั่นเลย
ติดคออีก
กันนี่เหรอ ทุบเพื่อ
เยโด โอ้ไอ้นี่เร่งปฏิกิริยาของเซลล์เนื้อนะ อาจารย์
เลยแกงส้ม
หมู
ดี
เรา
เนี่ยเมื่อมาอยู่กลางทะเลมันจะเหมือนปลาทะเลนั่นแหละ
พริกแกงพอนะ
ไม่พอใส่เพิ่มดิ
พอไหมพอไหมพอไหม
พริกแกงพอไหม
ดีนะเด
เฮ้ยหมูเราเอาไว้ทำเมนูอื่นอีกเปล่า
จานปอบอก จาน
จะกลับแล้วกลับแล้ว
ปอบอกว่าดีๆนะเด
จะกลับแล้วบ่ายนี้ก็จะกลับแล้ว
หมดยางกุ้งเหยื่อ
เนี่ยแล้วก็ไม่บอกแต่แรก
กุ้งยาวหมดแล้ว ไม่ได้ปลากินนะ
พี่สาร
พริกแกงใส่อีกหน่อยไหม
เพื่อนพี่ถามว่าหมด
พี่เบน
ไม่ต้องใส่เลยอะเพราะ
ยางกุ้งเหยื่อ
เอ้ยพริกแกงใส่อีกหน่อย
หมดแล้วครับพี่
อาจารย์
ว่ามัน
กิ๊ก
มันน้อยไปครึ่งหนึ่งเลย
ใส่หมดไปเลย
ใส่หมดเลย
ครึ่งเลยใส่หมดไปเลย
เฮ้ยแล้วแกงส้มอ่ะ
แกงส้มแกงใส่
โอ้ย
แกงส้มแกงเสร็จ
ไปแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้วใส่หมดไปเลย
แกงส้มมันคนละสูตรกัน
คนละแกงกัน
เอาไหม
อ่าน
ใส่หมดเลยใส่ไปหมดเลยใส่หมด
ใส่เหรอ
อ่านอ่าน
เลยนี่โรยเลยโรยโรยโชว์เลยโรยโชว์เลย เป็นไงครับไอ้ตัดน้ำเปล่าพร้อมนะ น้ำเปล่าพร้อมนะ
เปล่าต้องเข้านะ
ครับเพื่อน
อันนี้เอาเมนูแบบว่า
พี่น้อยบอกว่าอยากออกไปแตะขอบฟ้าแต่ลูกเมียไม่ให้ไป
หมูอีกหมูอีก
โอ้พี่นกน้อยสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกท่านเลยนะ
แล้ว ใครอ่ะ
พี่นกน้อย
จะออกไปแตะครับ
นี่
ชอบตรงที่ตบมือนี่แหละ
เฮ้ยแกะเครื่องที่ก่อนนะ
เอาพริกเกลือก่อนนะ
ไม่ต้อง
พริกเกลือก่อน เย็ดโดแม่งของจริงว่ะ
อ้าว ทิ้งไว้สักครู่
แม่งสีสันน่ากินว่ะ
หมูยังเหลือ หมูยังเหลืออยู่
เฮ้ยห้องน้ำกูจองคนแรกนะเว้ย
ไม่ได้หากินง่ายๆ คือต้องบอกว่าคอนเทนต์แบบนี้เราอยากจะทำกันมานานแล้ว
กุ้งตามไปนะ
อะไรนะ
เอากุ้งใส่น้ำได้ไหม
ไม่ได้
ได้ กับแก้มเรา
ใส่ฟูหน่อย วันนี้กับแก้มนะ
นี่
หมูป่าเนี่ย
มันตายไม่กินนะ มันตัว
เรือหมู
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมมากครับ
เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรารอหมู
ตอนแรกจะผัดจานเดียวนี่เลยกลายเป็น3 จาน
ใส่น้ำอีกไหม
รอหมู สุกสักครู่
ใส่น้ำอีก
หน่อย
ต้องแห้งๆอย่างนี้นะ
ใส่น้ำอีกหน่อย
นิดเดียวเพราะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้โชว์ชูรสหน่อยโชว์ชูรสหน่อย
จะปรุงตอนไหนอะ
ฮะ
โชว์ชูรส
ปรุงตอนไหน
ยังไม่สุกเลยหมู
เอ้าจ้า
เพิ่งใส่หมูเสร็จเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้เรารอหมูสุกเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็ต้องเติมน้ำ
แล้วปรุงเลย
แล้วก็ปรุง
โอ้โหพริกนี่เหลืองเข้าไปกิน
ปรุงได้เลย
แกงส้มนี่บีบมะนาวแล้วนะเอาแล้วนะ
อ่ะมันปลาเลยนะ
ใส่มะนาวเลยก๊อฟ แล้วก็ปรุงเลย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พริกแกงก็เค็มอยู่แล้ว
ชูรสใส่ยัง
ยัง
เฮ้ยเดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย เคล็ดลับความนัว
นะ
เทใส่มือสิต้องเทใส่มือสิ
เคล็ดลับความนัวโชว์ก่อน โชว์กล้องก่อนโชว์กล้องก่อน
ต้องเทใส่มือสิเทใส่มือสิแล้วก็นี่
เออใส่มือ
เออ
เอ
เออโอ้โห
อ
ตัด
โอ้ยสัตว์ติดเลยเหี้ย
โอ้ แล้วลิ้นเลียลิ้นเลีย
นะ
ลิ้นเลีย เฮ้ยห้องน้ำกูจองก่อนนะเว้ย
เป็นเล่นไปหมดเลยทีนี้
โอ้โห
โอ้ยตัด
ลงไปทั้งขนเลยเนี่ย
ดีแล้วลมมันไปทางนู้น
เอาปรบมือ
เทใส่ยันแมงมุมดักซับด้วยเป็นไงล่ะ
เออ
แมงมุมดักครับ เฮ้ยแม่งสีน่ากินว่ะ
เฮ้ยมันแน่นอนนะอาจารย์
โอ้บอกเลยอ่ะของแท้
แกงจะเป็นอะไร
อุ้ยหอมหอมหอม
อะไรต่อครับ
เอาแป๊บนึง
รอก่อน รอให้ความร้อนมันเข้าเซลล์เนื้อก่อน
ชูรสใส่ยังชูรสใส่ยัง
ชูรสใส่แล้วเอาอีกเหรอ
เอาอีกที
เดี๋ยวชิมก่อนก็ได้
เออ
<laughs> นี่
อ่ะระหว่างนี้
คุณอยู่กับราชาชูรสนะฮะ
อืม
โฆษณาต้องเข้านะ
โฆษณาอายิโนโมโตะชูรสต้องเข้า
เราออกทริปที
ตักโชว์หน่อยโชว์สีหน่อยโชว์สีหน่อย
ต้องมีสองถุงอ่ะ
คือไม่ได้ทำเป็นเล่นนะฮะทำกินจริงๆครับ
กินเนี่ยทำกินนะเนี่ย
ทำกินจริงๆครับทำกินจริงๆ
กระทะนี่เราทิ้งไม่ได้นะของเขา
ของเขาเดี๋ยวโดนปรับ
ต่อไปน่าจะเป็นเครื่องเคียงป่ะอาจารย์
ใส่ได้ใส่เพื่อ
ฮะ
ไม่มีผิด
มะเขือก่อนไหม
มะเขือก่อนมะเขือก่อน
เอามา
เพราะว่ามะเขือมันจะสุกยาก
เดี๋ยวมะเขือไม่สุก เลยไม่หั่นดีกว่า
นะยัง
เก้าคนดูเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูทุกท่านนะตอนนี้ผมไม่รู้นะใครดูบ้างนะ
น้องน้องนนท์น้องนนท์น้องนนท์
สวัสดีครับน้อง
FC ครับสปปลาว
ครับผมสอบ
FC จากสปลาว น้องไปเป็นในคอลเซ็นเตอร์อยู่นู่นแล้ว
น้องนนท์ไปเป็นรับจ้างเป็นคอลเซ็นเตอร์น้อง
ไปอยู่กับตู้ห่าวเหรอ
มะเขือ
ตู้ห่าว สวัสดีอาจารย์กด ทักทุกที่
เอา ดูลงไป
เหลือแค่นี้ก็พอมั้ยอาจารย์
พอแล้วครับ
เหลือเยอะเกิน
เราไม่เน้นผัก
มันเน้นหมักเน้นเนื้อ
โอ้หอมมากนะครับ อุ้ย
สวัสดี12ท่านครับ
มันหอมมาก คือการใช้เตาถ่านนี้มันทำได้แบบนี้ก็คือว่าทำช้าๆอย่างเงี้ยได้นะ เออดีว่ะ
หมดยางกุ้งเหยื่อ
นี่กุ้งเหยื่ออยู่นี่
นี่กุ้งเหยื่ออยู่ดิโอ้โ
หวาน
คั่ว
ห
เจี๊ยบ
เกลือคั่วเกลือเรียบร้อย
ขอบคุณที่กดนะ น้องนนท์นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยมาสัมผัส
เคยมานะ
ความเป็นกระเตงแล้ว
เคยมา
มาแล้วไม่มาอีกเลย
แล้วก็ มาแล้วก็ไม่มาอีกเลย ได้ข่าวว่าตอนนี้มีแฟนเป็นนิติด้วย
โอ้โห
เออ
นิติบุคคลเหรอ
มีแฟนใหม่เป็นนิติบุคคล
อ่าครับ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 
นะ ก็ ฝากถึงน้องเนทเช็คโทรศัพท์นนท์หน่อย
อ่าโอ
อ่า เดี๋ยวมันวอกแวกนะมันวอกแวก
หาเรื่องอีกแล้วอ่ะ
พี่แล้วผมจะเข้าบ้านยังไงเนี่ยพี่
นะ
โอ้พี่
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 Thank you
จะรั่วเลย
อ้าวจานใส่เลยนะพริกเนี่ย
ได้เลย
สวัสดีครับพี่นะ
ปึ๊บ ชาย
พี่หนึ่งสวัสดีครับพี่บางหนึ่งสวัสดีครับ
พี่เบนครับ พี่เบน มันจะจัดนะพี่
เป็นไง
เผ็ดหน่อยเผ็ดหน่อย
เป็นไงแกงส้ม
ต้องจัดเลยอ่ะ
ไหนแกงส้มเหรอ
มันต้องจัดอยู่แล้วครับแกงส้มอ่ะ
มีแกงส้มด้วยเหรอ
มีดิครับแกงส้มก็ทำอยู่ข้างในห้องครัวนะ ข้างหน้าเอาดอแบบนี้ก็จะเป็น
กระชายพริกไทย
ผัดพริกแกง
แกงหมูป่า
หมูป่า
ครับ
พอแล้วครับพี่นนท์บอก
ไอหมูทะเลไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนพี่บางหนึ่งพี่บางหนึ่ง
พี่บางสวัสดีครับ
FC จากสุพรรณ โทรหน่อยจานเล็กโทรเสียหน่อย นู่นดิ
อืม
อ้าว
ลมอยู่นู่น
ลองนู่นดิ
<laughs>
โอ้ยกูดูเฉย
ใส่ชูรสยังชูรสใส่ยัง
ใส่แล้วจาน
โชว์ให้คุณผู้ชม
โอ้โหเหี้ยเอ้ยมะเขือกระเด็นหมูกระเด็น อันนี้เพิ่มความหอมนะใบมะกรูดนะ
กระชายใส่ยังไงกระชายใส่ยังกระชาย
สวัสดี
ใส่แล้วครับ
ไออยู่เนี่ย
สวัสดีพี่ออตโต้โดมิโนป๊อปคอร์นนะครับพี่ออตโต้โดมิโนป๊อปคอร์นนะ
แกงอร่อย
อร่อยปากลำบากตูด มีโอกาสครับพี่นะมีโอกาสครับ
อ้าวน้ำใส่ด้วยไหมล่ะ
น้ำใส่หน่อย
น้ำเปล่าต้องเข้าเลยนะ
น้ำเปล่าต้องเข้านะคิดสั้นนะ
เฮ้ย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเอ้ยห้องน้ำกูจองนะ
ไอ้เหี้ย
อย่าแย่งกูนะ